หัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ รองนายกหนองปรือรวมกับสมาชิกสภาเทศบาลเขตสามลงพื้นที่แก้ไขปัญหาถนนยุบตัวถนนพัทยาการซอยสี่หลังชาวบ้านสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากมานานเจ้าหน้าที่กองช่างนำคนงานเร่งซ่อมแซมปูพื้นคอนกรีตคาดสัปดาห์นี้พร้อมเปิดใช้งาน แม่ค้าน้ำปั่นใจดีช่วยเด็กชายถูกพ่อแท้ๆพามานั่งขอทานส่งคืนอ้อมกอดญาติ เกิดปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมหาดวงอมาตย์พัทยาทำทะเลเป็นสีเขียวส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ Sophoncabletv วันนี้พบกับผมธนวัฒน์ ตาลทองและคุณศศิพัฒกรโรจนาลิพิเชษฐ์ครับ
ค่ะในวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูกันที่การลงพื้นที่ศึกษาดูงานด้านระบบรักษาความปลอดภัยค่ะของกรมข่าวทหารอากาศนะคะที่ในวันนี้ค่ะได้มีการลงพื้นที่มาดูในส่วนของระบบกล้องวงจรปิดของเมืองพัทยาเพื่อยกระดับด้านการข่าวกรองของกรมค่ะ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาพลอากาศโทกฤษดาสุพิษเจ้ากรมข่าวทหารอากาศนำคณะราชการกรมข่าวทหารอากาศเดินทางศึกษาดูงานด้านระบบรักษาความปลอดภัยและระบบกล้องวงจรปิดเมืองพัทยาโดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายภูมิพัฒน์กมลนาถเลขานุการนายกเมืองพัทยาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในการต้อนรับนะคะ สำหรับการเดินทางศึกษาดูงานด้านระบบการรักษาความปลอดภัยและระบบกล้องวงจรปิดเมืองพัทยาโดยกรมข่าวทหารอากาศได้จัดกิจกรรมกรมข่าวทหารอากาศสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้มีการจัดให้ข้าราชการกรมข่าวทหารอากาศนั้นได้ ศึกษาดูงานนะคะในเรื่องของหน่วยงานราชการและก็สถานที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนทั้งนี้เพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ด้านข่าวกรองและการรักษาความปลอดภัยสามารถนำไปประยุกต์และปฏิบัติการในส่วนของข้าราชการได้ต่อไปซึ่งกรมข่าวทหารอากาศได้เล็งเห็นว่าเมืองพัทยามีระบบรักษาความปลอดภัยและระบบบริหารจัดการกล้องวงจรปิดที่มีประสิทธิภาพทันสมัยสำหรับบูรณาการด้านการข่าวตลอดจนเพื่อการควบคุมอำนวยการงานด้านอื่นๆโดยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาได้กล่าวต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปภาพรวมของเมืองพัทยาและพาเยี่ยมชมระบบการทำงานของห้องสั่งการและควบคุม ซี ซี อาร์ ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมระบบการปฏิบัติงานด้านการรักษาความปลอดภัยและระบบกล้องวงจรปิดของเมืองพัทยา ค่ะก็ต้องยอมรับว่ากล้องวงจรปิดในพื้นที่เมืองพัทยาเนี่ยเอ่อถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอ่อหัวใจสำคัญทีเดียวที่หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อกล้องของเมืองพัทยาเนี่ยมีหลายจุดนะแล้วก็มีเอ่อห้อง
ครับ
ซี ซี ที วี ด้วย
อืม
นะคะที่ถือว่าโหอันดับต้นๆเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ตอนนี้ว่ากล้องของเรานี่ใช้ได้กันครอบคลุมกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ ใช่นะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลถึง
อืม ค่ะ
สาม กะ เพื่อที่จะดูแลตลอด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พื้นที่เรากว้างเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่ นะครับ เอาละครับ
อืม
มาต่อที่การลงพื้นที่ไปของรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือนะครับ ที่ร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือเขต สาม เป็นการลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาถนนยุบตัวบริเวณถนนพัฒนาการซอย สี่ หลังจากที่ประชาชนนั้นสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากมาอย่างยาวนาน โดยเจ้าหน้าที่กองช่างนะครับ ก็นำคนงานเร่งลงพื้นที่ไปซ่อมแซม แล้วก็ปูพื้นคอนกรีตนะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าสัปดาห์นี้น่าจะพร้อมเปิดใช้งานครับนายวันชัยแสนงามรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือเขต สาม ลงพื้นที่ไปยังบริเวณกลางซอยพัฒนาการซอย สี่ นะครับ เพื่อไปติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการซ่อมแซมถนนยุบตัว โดยหลังจากที่เทศบาลเมืองหนองปรือได้รับการร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมากเลยนะครับว่าถนนเส้นดังกล่าวนั้นยุบตัว และเวลาที่มีฝนตกน้ำก็จะเข้ามาขังบริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ผ่านมาบริเวณดังกล่าวนั้นสัญจรไปมาอย่างยากลำบาก หลังจากเทศบาลทราบเรื่องนะครับ ก็ทำการสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือกองช่างเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับ ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย แล้วก็ประเมินการซ่อมแซม และเพื่อจะได้ทำการจัดสรรงบประมาณลงมา เพื่อแก้ไขเป็นการด่วนนะครับ โดยการซ่อมแซมในวันนี้นั้น เป็นการปูพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดความกว้าง แปด เมตร ยาว สามสิบ เมตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการเปิดหน้างานทีละฝั่ง แล้วก็เทปูนคอนกรีตนะครับ จากนั้นหลังจากเทคอนกรีตเสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งฝั่ง เจ้าหน้าที่ก็จะทำการปูคอนกรีตเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งครับ โดยคาดว่าจะพร้อมเปิดให้ประชาชนสามารถใช้งานได้ภายในสัปดาห์นี้ ส่วนวันนี้นะครับ จากการลงพื้นที่ดูที่หน้างานก็พบว่ามีความคืบหน้าไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เรียกได้ว่าแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ไปดูความยิ่งใหญ่ของงานแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ครั้งที่เก้ากันขึ้นค่ะ ก็ปีนี้ก็จัดขึ้นเอาเรียกว่าเป็นกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการร่วมกันค่ะนำของดีของสัตหีบเนี่ยออกร้านนะคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ร่วมจับจ่ายใช้สอยกันค่ะนายนิติวิวัฒน์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในการเปิดงานแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์ครั้งที่เก้าโดยมีนางอำไพศักดานุกูลจิตไลวินสกี้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีพลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์ประธานกรรมการมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์นายธนพงษ์โคตรมณีนายกเทศมนตรีเขาชีจันทร์ผู้แทนจากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเข้าร่วมงาน นายนิติวิวัฒน์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเผยว่าชลบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำที่มีความหลากหลายซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้พบกับความประทับใจตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนลับขอบฟ้านอกจากนี้ทางจังหวัดยังได้ส่งเสริมให้แหล่งท่องเที่ยวนำเสนอประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แสนพิเศษเพื่อให้การเดินทางมาท่องเที่ยวมีความหมายยิ่งขึ้นด้วยการบอกเล่าเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อให้เป็นที่จดจำรวมทั้งนำเสน่ห์และความงดงามของวิถีวัฒนธรรมมาต่อยอดให้เกิดคุณค่าและมูลค่าอย่างสร้างสรรค์ซึ่งการจัดงานดังกล่าวนะคะจัดขึ้นเป็นปีที่เก้าแล้วโดยความร่วมมือของหลายภาคส่วนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบรวมทั้งเพื่อสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ณพระอุระของพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดาซึ่งเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินประจำรัชกาลที่เก้า สำหรับงานเทศกาลแห่โคมชมพระฉายสืบสายศิลป์ถิ่นหนองจับเต่าเขาชีจันทร์จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปดถึงเก้า กันยายนที่ผ่านมาซึ่งตลอดการจัดงานทั้งสองวันได้มีการจำหน่ายสินค้าของดีอำเภอสัตหีบกิจกรรมสาธิตการสร้างงานสร้างอาชีพและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆทั้งนี้จังหวัดชลบุรีคาดหวังว่าการจัดงานเทศกาลแห่โคมชมพระฉายจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญในการสืบทอดวัฒนธรรมชุมชนให้คงอยู่และปลูกกระแสการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งช่วยกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศและเกิดการเชื่อมโยงการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพื่อเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวในภาพรวมให้กับจังหวัดชลบุรีต่อไป นะคะก็หมดไปแล้วนะคะงานจัดขึ้นสองวันใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีเพราะปีนึงมีครั้งเดียว
ใช่นะครับเอาละครับมาดูกันที่กิจกรรมที่จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับกับโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปลือประจำปี
อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ อืม
นายวินัยอินพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือเป็นประธานในการมอบใบประกาศและกล่าวปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปลือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามฟุตบอลเทศบาลเมืองหนองปลือโรงเรียนวัดสุทธาวาสนะครับโดยมีนายสราวุธอมรธรรมศิลป์ปลัดเทศบาลเมืองหนองปลือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงเยาวชนเข้าร่วมฝึกอบรมนะครับและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยเทศบาลเมืองหนองปลือได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนจึงได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปลือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาในด้านกีฬาและนันทนาการเพิ่มทักษะการเล่นฟุตบอลเรียนรู้เทคนิคการเล่นเป็นทีมรู้พื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลสร้างให้เยาวชนเป็นผู้ที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเคารพในกฎระเบียบกติกาและสามารถนำทักษะที่ได้จากการฝึกซ้อมไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จนถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีเด็กและก็เยาวชนเข้าร่วมฝึกอบรมกว่า สองร้อยห้า คนครับ โอ้โห มีประชาชนมีน้องๆนะให้ความสนใจนี่
ค่ะ
สองร้อย กว่าคนนะฮะ
เยอะทีเดียวนะคะ ไปต่อเรื่องราวของการส่งเสริมภาษากันบ้างตอนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเด็กไทยต้องมีความรู้ภาษาเนี่ยมากกว่าสองภาษา
ครับ
ภาษาไทยหนึ่ง ภาษาอังกฤษหนึ่ง แล้วก็ต้องมีภาษาเสริมขึ้นมา
ภาษาที่สามเนี่ยติดไปด้วย
ใช่นะคะถึงเรียกว่าจะมีภาษีมากกว่าคนอื่นๆเนี่ย
ครับ
โดยล่าสุดค่ะ บ้านรักภาษาจีนจับมือกับ สี่ องค์กรพันธมิตรนะคะ ลงนาม เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือพัฒนาภาษาและก็อาชีพในเขตพื้นที่ของ อี อี ซี ค่ะที่บ้านรักภาษาจีนบริเวณชั้น หก ศูนย์การค้าฮาร์เบอร์มอลล์พัทยา บ้านรักภาษาจีนค่ะ นำโดยนางสาวนงนุช บานทุบวร กรรมการผู้จัดการบ้านรักภาษาจีน จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ โครงการความร่วมมือพัฒนาภาษาและอาชีพ เขตพื้นที่ อี อี ซี กับ สี่ องค์กรพันธมิตร ประกอบไปด้วยนายอัมพล ขำวิไล ผู้ช่วยกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกริก นายเจษฎาพรบุญนาค กรรมการบริหารสำนักงานกฎหมาย วี ทู บี International Lawyer Office ดอกเตอร์สุภาวดีดวงสิริ ผู้บริหารโรงเรียนอีสเทิร์นบริบาล และนางสุดสมรแสงสุรศักดิ์ชัย ประธานกรรมการเจ้าที่บริหารบริษัท ไอ ดี Drive ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรตินะคะ ร่วมงานและร่วมเป็นสักขีพยานแสดงความยินดี อาทิเช่นนายวัฒนาจันทนวรานนท์ ประธานที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา นายนพสิทธชา ณนคร ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเมืองพัทยา นายบรรจงบรรทุนประยุกต์สมาชิกสภาเมืองพัทยา นายสุรินทร์ยิ้มใหญ่สมาชิกสภาเมืองพัทยา และว่าที่ร้อยตรียงยุชาญยุทธนะคะ ยังปรีดา คณะทำงานนายกเมืองพัทยาค่ะสำหรับการลงนามดังกล่าวนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างบ้านรักภาษาจีนและก็สี่สถาบัน ภายใต้โครงการความร่วมมือพัฒนาภาษาและอาชีพ เขตพื้นที่ อี อี ซี ในครั้งนี้เป็นการร่วมพัฒนาบุคลากรแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางภาษาและอาชีพระหว่างกัน อีกทั้งเพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการผลิตพัฒนาศักยภาพการศึกษาภาษาและอาชีพ ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่ตลาดระดับประเทศและต่างชาตินะคะ รวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงาน รองรับการเข้าสู่พื้นที่ อี อี ซี นะคะ ซึ่งความร่วมมือระหว่างบ้านรักภาษาจีนกับ สี่ องค์กรนั้น ได้มีการตกลงกันค่ะ ในการทำ เอ็ม โอ ยู แลกเปลี่ยนบุคลากรทางการศึกษาที่มีประสบการณ์ แลกเปลี่ยนเนื้อหาความรู้และรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรการศึกษา และโครงการส่งนักเรียนฝึกงาน รวมถึงโครงการฝึกอบรมภาษาอาหรับ ทั้งนี้บ้านภาษาจีนนะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าฮาร์เบอร์มอลล์ค่ะ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สองทุ่มทุกวัน ผู้ปกครองสนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง โดยทางสถาบันก็มีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาจีน ภาษาอาหรับ และก็ภาษาอื่นๆ การันตีความชำนาญด้านการสอนภาษามานานกว่า สิบ ปีค่ะ ต้องยอมรับว่าอนาคตเนี่ยพื้นที่บ้านเราก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มของ อี อี ซี แน่นอนค่ะภาษานี่สำคัญมาก
ใช่นะครับเอาละครับไปต่อที่บรรยากาศร่วมแสดงความยินดีนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของอดีตนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือดร.มายชัยนิตอายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับก็เรียกได้ว่ามีบุคคลที่ใกล้ชิดตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งครับ
อืม
โดยครอบครัวชัยนิตนำโดยนางจำเนียรชัยนิตอดีตประธานกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอบางละมุงจัดงานครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีที่เจ็ดสิบเจ็ดในวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับของดร.มายชัยนิตอดีตนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือณสนามยิงปืนพัทยาชูตติ้งพาร์คห้วยใหญ่โดยภายใต้งานนะครับด้วยรักและผูกพันคนรู้ใจสำหรับการจัดงานทางครอบครัวถือฤกษ์ในวันที่สิบกันยายนนะครับแล้วก็ถือฤกษ์มงคลนะครับเลขเก้าในเดือนกันยายนเป็นการจัดงานให้กับบุคคลที่ใกล้ชิดได้ร่วมอวยพรซึ่งภายในงานตั้งแต่ช่วงเช้ามีบรรดาแขกผู้มีเกียรติและคนใกล้ชิดนะครับตลอดจนนักการเมืองกลุ่มชมรมสมาคมร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งโอกาสนี้นายสุชาติชมกลิ่นนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้โทรศัพท์เข้ามาร่วมอวยพรในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมอาทิเช่นนายชาญยุทธเฮงตระกูลอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรอดีตนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาในนามกลุ่มพัทยาร่วมใจนายวิชัยรอดเปียอดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยาเรือตรีปราโมททับทิมปลัดเมืองพัทยานายรัฐกิจเฮงตระกูลผู้บริหารโครงการไฮแลนด์พาร์คพูลวิลล่าสำหรับประวัติดร.มายชัยนิตอดีตนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาหลายทศวรรษของเมืองหนองปรือโดยลงเล่นการเมืองครั้งแรกนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและกำนันต่อมาตำบลหนองปรือได้เปลี่ยนรูปแบบการปกครองนะครับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นเทศบาลเมืองหนองปรือตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งดร.มายก็สามารถที่จะเอาชนะใจประชาชนแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนชาวหนองปรือชนะการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือตั้งแต่สมัยแรกและก็ดูแลพี่น้องประชาชนเรื่อยมาอย่างเท่าเทียมและต่อเนื่องเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับจึงเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและคนใกล้ชิดในนามหัวหน้ากลุ่มเรารักหนองปรือก่อนที่จะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะครับบนเส้นทางการเมืองมากว่า สามสิบห้า ปีครับ ร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ เออ นะคะ บรรยากาศยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ต่อในข่าวนี้ค่ะ นักการเมืองท้องถิ่นนะคะ รวมถึง เอ่อ เหล่าบรรดาอสมค่ะ ในพื้นที่ของอำเภอบางละมุงได้ร่วมพิธีฌาปนกิจศพอดีตสารวัตรกำนันตำบลหนองปรือนะคะ แล้วก็เป็นอดีตอสมด้วยนะคะ เพื่อหลังที่พบว่าได้เสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัว นายธวัฒน์วงศ์สิริวิมลนะคะ ด้วยวัย หกสิบหก ปีค่ะ ที่เมรุวัดหนองปรือนายวินัยอินพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพนายธวัชวงศ์สิริวิมลซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนะคะเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอาทิเช่นนายชาญยุทธเฮงตระกูลอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายแมนอินพิทักษ์อดีตสจชลบุรีคณะสจนักการเมืองประธานชุมชนอสมญาติสนิทร่วมไว้อาลัยโดยก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจศพนายธวัชนายวันชัยแสนงามประธานชมรมอสมอำเภอบางละมุงพร้อมเพื่อนสมาชิกอสมได้ร่วมกันร้องเพลงมาร์ชอสมร่วมใจกันส่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์จิตอาสาเป็นครั้งสุดท้าย ประวัติโดยสังเขปนายธวัชวงศ์สิริวิมลเป็นบุตรของคุณม่อคุณพ่องั้นแม่ปรุงวงศ์สิริวิมลนายธวัชเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องห้าคนอดีตเคยรับตำแหน่งเป็นสารวัตรกำนันตำบลหนองปรือประธานชุมชนหนองปรือหนึ่งและสมาชิกชมรมอสม ศูนย์บริการสาธารณสุขบ้านมาป่าชันเทศบาลเมืองหนองปรือโดยถึงแก่กรรมด้วยโรคประจำตัวนะคะเมื่อวันที่สี่กันยายนรวมอายุหกสิบหกปี นะคะแล้วก็ในส่วนของเหล่าบรรดาอสมก็ได้ร่วมกันร้องเพลงมาร์ชอสม ส่งเพื่อนกันด้วย
ใช่
อืม
นะฮะ อ่ะนะครับ มาดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะครับ ปรากฏว่าแม่ค้าน้ำปั่นคนนี้ต้องชื่นชม เพราะว่าใช้ไหวพริบแล้วก็การสังเกตนะครับที่สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กชายคนหนึ่งซึ่งถูกพ่อแท้ๆเนี่ยพามานั่งขอทาน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ ก็สุดท้ายสามารถประสานแล้วก็ติดต่อญาติเนี่ยมารับตัวไปได้นะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าในขณะที่ตัวของคนที่บอกว่าเป็นพ่อแล้วก็พาลูกมาขอทานเนี่ยอันนี้ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ติดตามต่อก่อน
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าทำเป็นกระบวนการ
ค่ะ
ค้ามนุษย์พาเด็กมาขอทานหรือเปล่านะครับ นางสาวอนุธิดาจันทาอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นแม่ค้าน้ำปั่นชาวจังหวัดนครสวรรค์ได้ช่วยเหลือเด็กชายแจ็คนามสมมุติอายุ เก้า ปี ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สามารถติดตามญาติมารับตัวกลับบ้าน หลังจากที่ถูกบิดาพามานั่งขอทานยามวิกาล ริมถนนพัทยาสายสอง ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จนสามารถติดตามผู้เป็นป้ามารับตัวกลับที่พักนะครับ โดยมีพนักงานสอบสวน ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นางสาวอนุธิดาเล่าว่าตนเองเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อมาเที่ยวเมืองพัทยามาเจอน้องวันแรกเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา สังเกตเห็นน้องมานั่งขอทานอยู่ริมถนนเกิดความสงสาร อยากที่จะช่วยเหลือนะครับ ก็พยายามสอบถามถึงผู้ปกครอง แต่น้องก็ไม่ยอมบอกนะครับ ตอบแต่เพียงสั้นๆว่าพ่อแท้ๆให้มานั่งขอเงินเพราะว่าป่วยเป็นโรคไตตนจึงซื้อข้าวให้น้องนะครับ แล้วก็ฝากไปให้พ่อของน้องด้วย รวมไปถึงยังซื้อเสื้อผ้าให้อีกด้วยครับ แต่ก็รู้สึกผิดปกตินะครับ เนื่องจากน้องนั้นผิวพรรณดี มีมารยาทลักษณะไม่น่าจะเป็นขอทานได้ จึงมาเฝ้าดูวันนี้อีกนะครับ พร้อมทั้งอัดคลิปวิดีโอลง ติ๊กต็อก เพื่อติดตามญาติมารับตัวกลับไป ก่อนที่ตนจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับได้มาสอบถามน้องอีกครั้งถึงเรื่องที่พักแต่น้องก็ขอไปหาน้าก่อนซึ่งขอทานอยู่แถวๆนี้เป็นผู้ชายแต่งตัวดีตนเห็นท่าไม่ดีนะครับจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบเพราะเกรงว่าน้องนั้นจะตกเป็นเหยื่อของแก๊งจับเด็กมาขอทานแต่ผู้ชายคนนั้นนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพ่อของน้องนะครับเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับวิ่งหนีทิ้งน้องเอาไว้ตนจึงหาทางติดต่อญาตินะครับเพื่อรับตัวเด็กกลับไปโดยนัดกันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพร้อมทั้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานซึ่งจากเหตุการณ์ที่พ่อแท้ๆพาลูกในไส้มานั่งขอทานก็สร้างความสะเทือนใจแล้วก็หดหู่ใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากจึงอยากฝากให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันตรวจสอบนะครับแล้วก็ติดตามตัวพ่อใจร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายด้วยครับ นะครับก็ต้องชมเชยนะฮะถึงความไม่นิ่งนอนใจไม่มองว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
ค่ะ ใช่
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่สังเกตอะ
ค่ะ
รู้ว่าอันไหนที่มันผิดปกติ
นะ
นะฮะก็ไม่ปล่อยใช่นะฮะ
เอะใจ อืม พาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ค่ะ กับปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบูมนะคะ ที่ชายหาดวงอมาตย์ก็ส่งผลทำให้ อ่า น้ำทะเลบริเวณนั้นเนี่ย โอ้โห เป็นสีเขียวทีเดียวนะคะ
ครับ
อ่า คนในพื้นที่เมืองพัทยาหลายคนก็ ก็ไม่ค่อยแปลกใจแล้วเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติแต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยนะคะ
อืม ใช่ครับ
ก็อาจจะแปลกใจนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะเสียโอกาสในการเล่นน้ำไป เพราะว่าก็ยังไม่ได้มี เรียกว่าคำยืนยันว่าไปเล่นน้ำในช่วงของ
ที่มีแพลงก์ตอนบูมเนี่ยจะปลอดภัยไหม
มีเอ่อแพลงก์ตอนบูมเนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะ
อืม
หลายๆคนก็เสียดายนะคะ เพราะว่าเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะ ปรากฏการณ์นี้ก็ไม่ส่งผลทำให้น้ำในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเสีย
ครับ
แต่เดี๋ยว อ่า อาศัยเวลาสักพักหนึ่งน้ำก็จะกลับมาใสเหมือนเดิมค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณชายหาดวงอมาตย์เมืองพัทยา โดยวันนี้นะคะพบว่าน้ำทะเลเป็นสีเขียวเข้มและส่งกลิ่นเหม็น แต่นักท่องเที่ยวก็ยังเล่นน้ำตามปกติทั้งนี้แพลงก์ตอนบูมหรือขี้ปลาวาฬปีหนึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม วันในช่วงของต้นฤดูฝน ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีต่างๆ เช่น สีน้ำตาล สีแดง สีเขียว หรือสีดำขุ่น โดยเกิดมาจากการเพิ่มจำนวนของสาหร่ายเซลล์เดียวในทะเลเป็นจำนวนมาก ทำให้เห็นน้ำทะเลเป็นสีที่แตกต่างออกไปจากเดิม ข้อแนะนำเบื้องต้นคือนักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำในช่วงที่มีแพลงก์ตอนบูม เพราะยังไม่สามารถระบุได้ว่าแพลงก์ตอนบูมชนิดใด และหากสัมผัสก็อาจจะเกิดอาการคันหรือเผลอสำลักน้ำ ขณะเล่นน้ำก็อาจทำให้ท้องเสียได้ ส่วนเวลาที่แพลงก์ตอนบูมจะหมดไปนั้นขึ้นอยู่กับสารอาหารหรือว่าปุ๋ยที่อยู่ในทะเล หากหมดเร็วแพลงก์ตอนก็จะหายไปตามธรรมชาติ และทะเลก็จะกลับมาใสสะอาดเช่นเดิม นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับปุ๋ยแล้วก็อาหารด้วย หากว่าปุ๋ยอาหารที่แพลงก์ตอนบูมเนี่ยกินเนี่ยหมดเร็ว
อืม ครับ
น้ำทะเลก็จะกลับมาใสแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ชาวพัทยาก็จะชินตา
อืม ใช่
กับ กับบรรยากาศแบบนี้
แต่ที่แน่ๆนี่คือจะได้กลิ่นคาวจะจะค่อนข้างคาวหน่อย
อ่า นิดนึง ใช่นะคะก็อย่าเพิ่งไปเล่นน้ำแล้วกัน
นะฮะ
ปลอดภัยสุดค่ะ
ใช่นะครับมาติดตามข่าวนี้กันบ้างครับมีงูเหลือมขนาดความยาวกว่าสามเมตรเลื้อยขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าทำเอาไฟฟ้าลัดวงจรไฟลุกท่วมนะครับทำไฟดับทั้งซอยเลยครับ เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันภัยพิบัติทางบกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้สายไฟภายในซอยบัวขาว สิบห้า ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังจากที่ได้รับแจ้งนะครับจึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงพบเปลวไฟกำลังโหมลุกไหม้อย่างหนักมีกลุ่มควันพวยพุ่งเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ช่วยกันใช้สารเคมีแล้วก็โฟมฉีดสกัดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนใกล้เคียงซึ่งก็ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบตรวจสอบที่บริเวณโคนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับพบงูเหลือมขนาดใหญ่น้ำหนักประมาณกว่า สิบห้า กิโลกรัมยาวประมาณ สาม เมตรมีบาดแผลถูกไฟลวกตามลำตัว นอนขดอยู่บนพื้นนะครับเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันรักษาอาการบาดเจ็บสอบถามนายกิติศักดิ์ตระกูลทุมนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้รับแจ้งจากประชาชนนะครับว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้สายไฟฟ้าแรงสูงจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่รีบมาระงับเหตุครับโดยสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยขึ้นไปพันขดอยู่บนยอดเสาไฟฟ้าแรงสูงก่อนไฟฟ้าจะช็อตงูเหลือมตกลงมาทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับและเกิดประกายไฟลุกไหม้และไฟฟ้าก็ดับเกือบทั้งซอยครับ เจ้างูเหลือมก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ คุณธนวัฒน์ ตานทองพร้อมด้วยดิฉันนะคะศศิพัฒน์กรโรจนดิพิเชษฐ์และทีมข่าวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในการต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเตยมีคำถามจะมาถามทุกๆท่านค่ะนั่นก็คือคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ค่ะนอนไม่หลับหลับไม่สนิทตื่นกลางดึกนะคะทำให้คุณนอนหลับไม่เพียงพอพอตื่นเช้ามาก็จะไม่สดใสสมองอ่อนล้าค่ะคิดอะไรก็คิดไม่ออกจะบอกว่าเตยเองนะคะก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนเช่นกันค่ะเคยนอนหลับไม่สนิทนะคะตื่นกลางดึกบ่อยๆค่ะทำให้มีผลกระทบต่อการทำงานของเตยนะคะจนได้มาเจอตัวนี้ค่ะ บีโคพัทผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนั่นเองค่ะ พอได้ลองทานก็รู้สึกเลยค่ะว่าเหมือนเปลี่ยนเตยเป็นคนใหม่ทำให้คุณภาพการนอนของเตยดีขึ้นนะคะนอนหลับสนิทมากขึ้นค่ะไม่ค่อยตื่นกลางดึกอีกแล้วนะคะดูสดใสขึ้นเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงๆค่ะในบีโคพัทนะคะประกอบไปด้วยสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติรวมถึงสิบเอ็ดชนิดค่ะยกตัวอย่างเช่นพรมมิเก๋ากี้ใบแปะก๊วยรวมถึงวิตามินต่างๆด้วยค่ะ วิธีการทานก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนเข้านอนเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะถ้ามีปัญหาเรื่องการนอนอยากเพิ่มคุณภาพการนอนเพื่อส่งเสริมไปถึงระบบต่างๆภายในร่างกายไม่ว่าจะเป็นด้านความจำอารมณ์สมาธิสามารถตัดสินใจเลือกบีโคพัทได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ
ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อสมทบทุนก่อสร้างพระพุทธรูปหินทรายแกะสลักปางมารวิชัยศิลปะสมัยสุโขทัยขนาดหน้าตักกว้าง หกจุดสองเก้า เมตรเพื่อประดิษฐานหน้าเจดีย์อุโบสถณวัดถ้ำประทุนตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีวัดถ้ำประทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
เพราะที่นี่ พัทยาบ้านของเรา
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดันส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนพัทยา